นะครับเรามาดูเรื่องของความต่อเนื่องนะครับ ความต่อเนื่องนะครับ อันนี้บอกว่า กำหนดฟังก์ชันมันเป็นแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันเงื่อนไขเห็นไหมครับบรรทัดบนใช้เมื่อ x ไม่เท่ากับ2นะครับ บรรทัดล่างให้ใช้เมื่อ x มันเท่ากับ2เขาบอกว่าจงตรวจสอบว่า f มันต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ2ไม่หรือไม่ มันจะต่อเนื่องได้นะครับมันจะต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ2นะเราก็ต้องจำได้ว่าโอเคถ้ามันจะต่อเนื่องมันแปลว่าอะไรมันแปลว่า f ของ2นะครับ หมายถึงค่าฟังก์ชันคือ2แทนลงไปต้องเท่ากับค่าของลิมิต ของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2เราสนใจที่2นะครับ เนี่ย ก็ตรงนี้ก็ต้องเป็น2โอเคครับเพราะฉะนั้นเราก็ลองมาดูครับข้อ1ครับเราก็เช็คดูเลยครับว่าค่าฟังก์ชันมัน ค่าฟังก์ชันมันเป็นยังไงนะครับก็คือ f ที่2มันได้อะไร f ที่2ครับใช้ฟังก์ชันไหนครับเราก็ต้องมาดูครับเนี่ยครับเมื่อ x เป็น2ให้ใช้ฟังก์ชันนี้แปลว่าเราต้องแทน2ลงไปตรงนี้ โอเคนะครับก็คือ เท่ากับลบ1ส่วน2ยกกำลัง2ออกมาเท่ากับลบ1ส่วน4โอเคครับเรียบร้อยครับ step แรก step ที่2ครับเราก็ดูว่าค่าลิมิตครับ ลิมิตของ f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้2การเข้าใกล้2แปลว่าอะไรแปลว่ามันเข้าใกล้ในทางซ้ายทางขวาหรือมันไม่เท่ากับ2โอเคครับแต่ตัวนี้มันไม่เท่ากับ2มันมีอยู่นี่ละ มันเลยต้องใช้ฟังก์ชันบนโอเคครับก็คือเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้2เนาะของอะไรของ4ลบ square root x กำลัง2ลบ 2x แล้วก็บวกด้วย16นะครับ แล้วก็หารด้วย x ลบ2ตัวนี้นะครับโจทย์ลิมิตการแทนค่าครับลองแทนลองเข้าไปดูปั๊บข้างล่าง0ชัดข้างบน0ไหมครับ อันนี้ก็ได้เอา2แทนนะครับได้4ลบ4ลบอะไร4ลบ8แล้วก็บวกด้วย16เนาะ4ลบ8บวกด้วย16ก็อันนี้ก็จะเหลือลบ เอาใหม่นะครับ อันนี้2กำลัง2ได้4ลบด้วย8บวกด้วย16ก็จะเหลือเท่าไหร่นะครับ4ลบ8 4ลบ8เอาลองแทนดูดีกว่า4ลบ8เดี๋ยวนะครับ4ลบไม่ทดนะครับ4ไม่ใช่4ลบ8 4ลบ4โอเคนะครับแหม กับพลาดครับบวกด้วย16โอเคก็จะเป็นตัวนี้นะครับมันก็แปลว่ามันตัวนี้มันก็จะเท่ากับ root 16 root 16ก็คือ4 4ลบ4ได้0ครับเนี่ย0ต้น0ครับ0ต้น0ปุ๊บก็เราก็ต้องทำอะไรครับเราก็ต้องแยกออกมาคูณกันครับแยก factor หรือไม่ก็คูณสังยุคครับแต่ว่าตัวนี้มันแยก factor ไม่ออกเนาะมันเลยต้องคูณสังยุคครับ สิ่งที่ทำอยู่คือกำลังลอกโจทย์นะครับ ลอกตัวนี้ลงไปเหมือนเดิมครับอันนี้ก็ x ลบ2สิ่งที่เราต้องคูณเข้าไปคือ4ลบครับ เนี่ยเราต้องคูณเข้าไปนะครับคูณสังยุคครับ4จากมันเป็นลบตรงนี้ก็กลายเป็น4บวก x กำลัง2ลบ 2x บวกด้วย16ครับแล้วก็หารด้วยนะครับ คูณเข้าไปนะครับ4บวกคูณทั้งบนและล่างนะครับคูณทั้งเศษและส่วน x กำลัง2ลบ 2x แล้วก็บวกด้วย16ครับ เราคูณเข้าไปปุ๊บเราได้อะไรครับเราได้ว่าลิมิต x เข้าใกล้2ครับ หน้า ลบหลังนะครับคูณอยู่กับหน้าบวกหลังต้องได้หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2โอเคครับหน้าก็คือ4กำลัง2ได้16ครับ16ครับแล้วลบหลังกำลัง2 square root นะครับอย่าลืมใส่วงเล็บนะครับ square root ก็จะหายไป x กำลัง2ลบ 2x บวกด้วย16ครับก็จะได้ตัวนี้ออกมา โอเคครับบรรทัดบนนะครับบรรทัดล่างก็เหมือนเดิมครับก็ไม่ได้อะไรบรรทัดล่างก็เป็นตัวนี้ x กำลัง2ลบ อ๋อเกือบลืมนะครับ x กำลัง2มันมี x ลบ2อยู่นะครับ x ลบ2อยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ วงเล็บ4 square root 4บวกนะครับ4บวก square root x กำลัง2ลบ 2x แล้วก็บวกด้วย16นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้อยู่อันนี้ก็จะเท่ากับ จัดรูปให้เรียบร้อยครับมันกลายเป็นลิมิต x เข้าใกล้2ของ16ลบ x กำลัง2บวก 2x นะครับแล้วก็เท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นลบนะครับกระจายเข้ามาปุ๊บโอเคนะครับสุดท้ายเหลืออะไรครับลองดูนะครับ ข้างล่างนี้ copy ไปเลยนะครับ copy ไปเลยได้ x ลบ2บรรทัดล่าง copy ครับ4บวก square root x กำลัง2ลบ 2x บวก16นะครับข้างบนครับมันก็จะหายไปเนาะไอ้ก้อนนี้มันก็จะหายมันจะเหลือแค่นี้ มันจะเหลือแค่นี้นะครับมันจะเหลือแค่นี้นะครับผมก็เลยดึงตัวร่วมมาเลยแล้วกันครับจะได้ไม่ต้องเขียน หลายรอบนะครับมันต้องดึง x ลบ2ออกมาตัดกันได้นะครับมันต้องเหลือนะครับไม่ใช่ดึง ผมก็ดึงตัวนี้ออกมาครับ ดึงลบออกมาเลยลบ x ออกมา โอเคครับพอดึงลบ x ออกมาตัวนี้เหลือแค่ x ดึงลบ x ออกมานะครับก็เลยเหลือแค่นี่ลบ2เห็นไหมครับ x ลบ2มันจะมารอตัดกับตัวล่างอยู่ครับ นะครับมันจะมารอตัวนี้อยู่นะครับ4บวก square root นี่ก็ copy มานะครับ x กำลัง2ลบพยายามอย่าเขียนผิดนะครับเขียนผิดแล้วเดี๋ยวเราตอนเราแทนค่าผิดนะครับ มันก็จะเหลือแค่นี้ มันก็ตัดกันเนาะ x ลบ2นะครับมันก็จะตัดกันทิ้งนะครับมันจะเหลือแค่ลบ x ส่วนด้วย เล็บนะครับ4บวกด้วย square root x กำลัง2ลบ 2x แล้วก็บวกด้วย16 copy มานะครับตัวนี้มันคือตัวส่วนจนมีการแทนค่าครับลองแทนลงไปดูครับแทน2ลงไปครับมันเลยได้ลบ2ส่วนด้วยแทน2ลงไปครับได้4บวกด้วย square root อันนี้แทน2ลงไปนะครับ แทน2ลงไปมันก็จะได้เท่าไหร่นะ ได้4ลบ4บวก16ก็รู้16นะครับแล้วก็ได้ลบ2ส่วนด้วย4บวก4ก็คือลบ2ส่วนด้วย8ก็คือลบ1ส่วน4เอาเราหามาได้เป็นแบบนี้ครับโอเคครับเท่ากันเป๊ะครับ เห็นไหมค่าฟังก์ชันเท่าค่าลิมิต ครับออกมาเท่ากับลบ4แปลว่าอะไรครับแปลว่าอันนี้ก็ต่อเนื่องโอเคนะครับเราจะเห็นว่าเพราะฉะนั้นเราก็ตอบครับเพราะฉะนั้น fx นะครับ ก็ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องนะครับที่จุด ที่ถามนะครับ x เท่ากับ2เพราะอะไรครับก็เพราะว่า ค่าของ f 2เนี่ยมันเท่ากับลบ1 4ซึ่งมันเท่ากับค่าของลิมิต ของ fx เมื่อ x เข้าใกล้2นะครับโอเคนะครับก็เรียบร้อย นะครับตัวนี้ความลำบากอยู่ตรงไหน <laughs> ความลำบากอยู่ตรงการหาค่าลิมิตครับแต่ถามว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากไหมไม่ได้ยากครับหลักการมันตรงเป๊ะ แทนค่าลงไปนะครับ แทนค่าลงไปแล้วเป็น0 0 0เนี่ยก็ต้องอะไรครับแยก factor ไม่ได้ก็คูณสัญยุคเนี่ยครับ โอเคนะครับ ผ่านแล้วครับข้อนี้ถัดไปครับ เป็นเรื่องของการวาดกราฟนะครับ วาดกราฟครับ กำหนดฟังก์ชันตรงนี้มาครับ f(x) เท่ากับ x ส่วนด้วย1ลบ x กำลัง2หาเส้นกำกับครับเส้นกำกับแนวตั้งครับ แนวตั้งดูยังไงเส้นกำกับแนวตั้งดูจุดที่ทำให้ตัวส่วนเป็น0ครับหาเส้นกำกับแนวตั้งครับ เส้นกำกับแนวตั้ง เส้นกำกับแนวตั้งนะครับ แนวตั้งนะครับเส้นกำกับแนวตั้งดูยังไงดูจุดที่ทำให้ตัวส่วนเป็น0ครับก็จับตัวส่วนมา x กำลัง2เท่ากับ0จับย้ายข้ามมาครับได้ x กำลัง2เท่ากับ1จับไปจับมาโอเคได้ x เท่ากับระวังดีๆนะครับหลายๆคนชอบไปเขียน x เป็น1อย่างเดียวครับมันเป็นลบ1ด้วยนะครับ แปลว่ามีอยู่2ตัวครับมีอยู่2ตัวครับได้มา2ตัว โอเคแล้วคือถ้ามันกำลัง2นะครับมันจะออกมา2ตัวแน่นอนครับถ้ากำลัง3ก็ออกมา3ตัวโอเคนะครับได้ x เป็น1กับลบ1คราวนี้ตรงนี้เราหาทิศทางครับ พอเราหาเส้นกำกับแนวตั้งได้แล้วเราดูทิศทางครับ ตรงนี้เป็นกระบวนการดูทิศทางนะครับ ดูทิศทางก็คือหยิบมันมาทั้งหมดเลยเมื่อกี้เรามี x เป็น ผมเขียนอย่างนี้แล้วกันครับดูทิศทางเมื่อ x เท่ากับลบ1ก่อนแล้วกันโอเคนะครับเมื่อ x เท่ากับลบ1นะครับ เราก็ลองดูครับทิศทางมันลิมิตดูทิศทางนะครับ x เข้าใกล้ลบ1ทางซ้าย ของฟังก์ชันนะครับ x ส่วนด้วย1ลบ x กำลัง2ทางซ้ายนะครับจนลิมิตมันคือการแทนค่าเนาะเราแทนค่าลงไปครับมันได้ลบ1ส่วนด้วย อะไรครับส่วนด้วย0นะครับตัวนี้ส่วนด้วย0ครับเราก็มาดูครับ เข้าใกล้ตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ต้องระวังนิดนึงครับว่าจะตอบลบ infinity หรือบวก infinity ถ้าผิดก็จบเลยครับเข้าใกล้ลบ1ทางซ้ายอ่ะตัวนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าไอ้ลบ1ตัวนี้ลบ1ตรงนี้นะลบ1ทางซ้ายมือมันอยู่ตรงนี้แปลว่าตัวเลขมันประมาณลบ 1.1 ลบ 1.1 เวลาไปยกกำลัง2ครับมันเกิน1แน่นอน1ลบด้วยสิ่งที่เกิน1ก็จะออกมาติดลบครับ โอเคนะครับเพราะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เลยออกมาเป็นอะไรครับ ตัวนี้ก็เลยออกมาเป็นลบเจอลบครับลบเจอลบครับก็เลยออกมาเป็นตอบเป็น infinity นะครับตัวนี้ เนี่ยครับลักษณะแบบนี้ถัดไปครับ มาดูลิมิต x เข้าใกล้ลบ1ทางขวามือบ้างครับ โอเคนะครับทางขวามือนะครับทางขวามือออกมาเป็นอะไรครับทางขวามือก็ x ส่วนด้วย1ลบ x กำลัง2เข้าใกล้ตัวเลขลบลองระวังนิดนึงครับ นี่ก็แทนลบ1ไปครับอันนี้ก็เป็น0เหมือนเดิมครับแต่เราอยากรู้ว่า0บวกหรือ0ลบนะครับ เข้าใกล้ลบ1ทางขวาครับลบ1มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทางขวามือของมันอยู่ตรงนี้มันก็น่าจะประมาณลบ 0.9 ครับ ลบ 0.9 มายกกำลัง2เนี่ยมันไม่ถึง1หรอกครับ1ลบสิ่งที่ไม่ถึง1มันเลยออกมาเป็นบวกครับ เป็นบวกครับ เพราะไอ้ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นลบ infinity ครับ ตัวนี้มันบ่งบอกอะไรแล้วครับมันกำลังบอกอะไรเรามันกำลังบอกเราว่า เวลากราฟเข้าใกล้ลบ1ทางซ้ายมือกราฟมันจะพุ่งขึ้นข้างบน เข้าใกล้ลบ1ทางขวามือกราฟมันจะพุ่งลงข้างล่างเนี่ยมันบอกเราแบบนั้นครับ โอเคครับคราวนี้ไปหาอีกอันหนึ่งครับ ไปหาอีกอันหนึ่งครับ ดูทิศทางของเมื่อ x เป็นอันนี้บ้างครับ เมื่อ x เท่ากับ1บ้างครับเมื่อกี้เราหาลบ1มาแล้วเนาะ ก็มาดูครับลิมิต x เข้าใกล้1ทางซ้ายครับ ของ x ส่วนด้วย1ลบ x กำลัง2นะครับมันก็จะเท่ากับครับทดดูครับ นี่แทนค่า1ลงไปเนาะนี่ได้0แน่นอนครับเราแค่ดูว่า0ทางไหนครับ ดูนะ1มันอยู่ทางนี้เข้าใกล้1ทางซ้ายแปลว่าน้อยกว่า1น้อยกว่า1ประมาณ 0.9 อ่ะ 0.9 มายกกำลัง2ไม่มีทางเกิน1แน่นอนครับ1ลบสิ่งที่ไม่เกิน1ก็จะออกมาเป็นบวกครับ นี่ก็จะออกมาเป็นบวกครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยตอบ อะไรครับ infinity โอเคนะครับ infinity นะครับ ถัดไปครับมาดูทิศทางทางขวามือบ้าง x เข้าใกล้1ทางขวา โอเคนะครับของ x ส่วนด้วย1ลบ x กำลัง2มันก็จะออกมาเท่ากับครับเหมือนเดิมครับโจทย์ลิมิตการแทนค่าแทนลงไปปุ๊บเป็น1ส่วน0แน่นอนครับ คราวนี้เรามาดูครับ เข้าใกล้1ทางขวามือนะครับ1ทางขวามือ1อยู่นี่ทางขวามือมันก็ประมาณ 1.1 เนี่ย 1.1 เอาไปยกกำลัง2มันเกิน1ครับ1ลบสิ่งที่เกิน1ก็ติดลบครับ ติดลบนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะออกมาเท่ากับลบ infinity ครับณตอนนี้เรารู้ทิศทางเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนวาดกราฟเราก็จะรู้ว่าถ้าตรงใกล้ๆลบ1อ่ะมันพุ่งขึ้นพุ่งลงอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ครับถัดไปครับ ไอ้ตรงนี้ครับ แน่นอนครับแบบเนี้ย มันมีเส้นกำกับแนวนอน มันไม่มีแนวเฉียง ไม่มีเส้น กำกับ แนว เฉียงมันมีแนวนอนจะไม่มีแนวเฉียงครับ คือ เศษตัวเนี้ยมันน้อยกว่าส่วน ดีกรีของมันครับมันน้อยกว่าตัวส่วนน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับมันก็จะไม่มีเส้นแนวเฉียงมันจะมีแนวนอนแทนหาแนวนอนครับ เส้นกำกับแนวนอนทำได้โดยการ take limit เส้นกำกับแนวนอนครับ เส้นกำกับแนวนอน เส้นกำกับแนวนอนนะครับ เส้นกำกับ แนวนอน หายังไงครับก็ take limit เลยครับ ลิมิต เมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity ครับเราดูทิศทางมันครับ x ส่วนด้วย1ลบ x กำลัง2ครับแน่นอนครับดีกรีมันเข้าสู่ลบ infinity เนาะดีกรีบนเป็น1ดีกรีล่างเป็น2นะครับ ก็เลยตอบ0ล่างเศษน้อยกว่าส่วนครับเลยตอบ0ครับ ถัดไปครับดูลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ infinity บ้างคือเราดูกราฟทางขวามือ อันนี้คือกราฟทางซ้ายมือนะ x เข้าสู่ลบ infinity อ่ะมันจะต้องเข้าใกล้0ถัดไปครับ ก็ดูเป็น infinity บ้างครับ1ลบ x กำลัง2เหมือนเดิมครับ มันเข้าสู่ infinity แล้วดีกรีบนดีกรีเศษน้อยกว่าดีกรีส่วนมันก็ตอบ0เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นครับ y เท่ากับ0ครับบางคนบอก y เท่ากับ0ก็เนี่ยเราหามาได้เป็นอะไรสมมติเราหามาได้เป็นตัวเลขปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็ y เท่ากับ1นะครับ สมมตินะครับแต่ว่าเนี่ยเราหามามันเป็น0ไงมันเป็น0โอเคนะครับเราเลยตอบ y เท่ากับ0ครับเป็นเส้นกำกับ เป็นเส้น กำกับ แนวนอนครับ โอเคครับแนวเฉียงอยู่ตรงนี้แล้วครับแนวเฉียง โอเคนะครับก็ไฮไลท์ไว้นิดนึงครับเนี่ยเขียน y เท่ากับนะครับแนวตั้งคือโทษทีเมื่อกี้พูดผิดครับแนวตั้งคือ x เท่ากับ1กับลบ1แนวเฉียงไม่มีนะเมื่อกี้ไปพูดแนวเฉียง นี่แนวนอนคือ y เท่ากับ0ครับ ครับเอาคราวนี้เราวาดกราฟครับเวลาเราวาดกราฟอะครับ เราก็ลงแกน x แกน y ครับปกติธรรมดาเลยนะครับ แกน x แกน y นะนี่เป็นแกน y ครับแล้วนี่ก็เป็นแกน x ครับ แกน x นะครับ แล้วเราก็ไปหาเส้นกำกับมาครับเส้นกำกับนะครับจะขีดเป็นเส้นปะหรือขีดเป็นเส้นอะไรก็ได้นี่ผมขอใช้เส้นสีแดงกัน x เท่ากับ1ครับกับลบ1สมมติอยู่ตรงนี้ นี่เป็นลบ1นะครับ นี่เป็น1ครับ นี้ x เท่ากับ1เนาะนี่ x เท่ากับลบ1นะครับดูนะครับ ตอนนี้เราเวลาเราดูครับ เส้นกำกับแนวนอนบ้างครับ y เท่ากับ0อยู่ตรงนี้มันคือแกน x นะครับ y เท่ากับ0โอเคนะครับผมก็ขีดเส้นสีแดงทับลงไปนะครับมันชื่อ y เท่ากับ0นี่แกน y นี่แกน x นะครับหรือ x แกนเนี้ยมันคือ y เท่ากับ0นะครับ แกน x นะครับแปลว่าไอ้นี่เป็นเส้นกำกับอันหนึ่งนะครับมองอย่างนี้ครับมองที่ไฮไลท์นะครับนี่ y เท่ากับ0 x เท่ากับลบ1แล้วก็ x เท่ากับ1มันก็จะมีกราฟให้เราเห็นอยู่นะครับตรงนี้อันหนึงอันนี้อันหนึงอันนี้ก็ส่วนหนึ่งเป็น3ส่วน โอเคครับคราวนี้เราวาดกราฟนะครับมันจะทำตัวชิดเส้นอย่างนี้ครับ มันจะทำตัวชิดเส้นอย่างนี้ x เข้าใกล้1ทางซ้ายครับดูนะครับ เข้าใกล้ลบ1ทางซ้ายกราฟจะต้องพุ่งขึ้นนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับแล้วก็ชิดเส้นศูนย์ครับเพราะเส้นกำกับมันเป็นศูนย์ก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับทางขวาครับทางขวามันบอกว่าไง ทางขวาของลบ1ครับ กราฟต้องพุ่งลงครับ กราฟต้องพุ่งลงมันจะมาอยู่โซนนี้ได้ไหมอ่ะ มันจะมาอยู่โซนบนได้ไหมอ่ะมันพุ่งลงมันก็ต้องอยู่ข้างล่างนี่ครับผมขอเขียนอย่างนี้ไว้ก่อนแล้วกันครับ ว่าเดี๋ยวมันต้องมาต่อฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง อุ้ย นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะต้องพุ่งลงอย่างนี้ครับ ตรงเนี้ยทำตัวชิดเส้นนะครับ เดี๋ยวค่อยต่อมันนะครับ เรามาดูทางซ้ายมือของ1บ้างครับ ซ้ายมือของ1เป็นไงครับ ซ้ายมือของ1อยู่นี่ครับ ต้อง พุ่งขึ้นครับ เนี่ยมันต้องอย่างนี้ ต้องพุ่งขึ้น ปัญหาคือว่าตรงนี้ครับกราฟมันจะไปตัดกันตรงไหนถูกไหมเนี่ย หรือมันอาจจะตัดตรงนี้เลย ก็ไม่รู้ เราต้องหาครับ เดี๋ยวเราค่อยมาหานะครับว่าจุดตัดมันอยู่ตรงไหนบ้างตรงนี้ เพราะเราต้องลาก2ส่วนนี้มาหากัน โอเคแล้วเนี่ย2ส่วนนี้ต้องมาหากันให้ได้ ถัดไปครับมาดูขวามือสุดก่อนครับ ขวามือของ1ครับ กราฟต้องเป็นครับ พุ่งลงครับ กราฟต้องพุ่งลงมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับ มันก็ประมาณนี้ครับ พุ่งลงครับ แล้วก็ชิดเส้น ก็เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะ ที่เหลือก็จะมาหาตรงนี้ครับ หาจุดตัดครับ สองส่วนนี้มันไม่ตัดแล้วนะครับ มันไม่ตัดอยู่แล้ว มาแค่ส่วนนี้ครับ หาจุดตัดครับ หาจุด ตัดแกน y ก่อนแล้วกันนะครับ แกน y คือเราแทน x เท่ากับ0ลงไปในสมการครับ x เท่ากับ0ครับ สมการนี้คือ y เท่ากับ x เท่ากับ0นะครับ นี่ออกเป็น0ส่วนด้วยอะไร0ส่วนด้วยx เป็น0ครับ0 0ส่วนด้วย1ก็เท่ากับ0ครับ y เป็น0ครับ เพราะนั้นจุดตัดแกน x แกน y คือ x เป็น0ถ้าเราหาจุดตัดแกน y อีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือจุดตัดแกน y เนาะแทน x เป็น0มันจะได้ y ออกมาเป็น0แล้วเราแทน y เป็น0แปลว่าอะไรมันก็จะได้ x เป็น0นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับ จุดตัดแกน x แกน y คือจุด0 0ครับ นี่คือจุดตัด มันก็จะต้องมาผ่านตรงนี้ครับ ต้องมาผ่านตรงนี้เราก็ลากเส้นหากันเลยครับ บังเอิญนะครับบังเอิญมันได้มาแค่จุดเดียวนะครับ จุดตัดแกน x แกน y มันก็มีแค่เนี้ย มีแค่เนี้ยก็ตอบแค่นี้ครับ ก็มีแค่นี้ โอเคนะครับ นี่คือจุดตัดแกนนะครับ จุดตัด โอเคนะครับ ก็0 0อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ ดูนะครับสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรบ้างครับ 1เราเห็นโจทย์ปุ๊บเรารู้แล้วว่าแม่งไม่มีเส้นกำกับแนวเฉียงหรอก เพราะอะไร เพราะว่าดีกรีของตัวเศษอ่ะ มันไม่เกินตัวส่วน คือถ้าดีกรีของเศษอะครับมันมากกว่าตัวส่วนมันจะมีแนวเฉียง คือถ้ามีแนวเฉียงก็จะไม่มีแนวนอน แต่ถ้ามีแนวนอนก็ไม่มีแนวเฉียงนี่ครับ เส้นกับแนวตั้งหายังไงครับ ดูจุดที่ทำให้ตัวส่วนเป็นศูนย์ครับ ครับจุดนี้ครับ ถัดไปพอเราหาเส้นกับแนวตั้งมาเสร็จแล้วปุ๊บเราจำเป็นต้องดูทิศทางครับ เนี่ยดูทิศทางโดยการ take เข้าด้านซ้ายด้านขวาคือการหาลิมิตมันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ลิมิตด้านซ้ายด้านขวา ของ-1นี่เราหามาได้2ตัวเนาะนะครับ ถ้าเป็น1บ้างก็หาด้านซ้ายด้านขวามานะครับ เพราะว่าของพวกนี้มันต้องไปใช้ในการวาดกราฟ เส้นกับแนวนอนก็คืออะไรคือ take limit x เข้าสู่ infinity กับลบ infinity ครับ ได้ y เท่ากับ0คือเส้นเนี้ยครับ โอเคนะครับ คือเส้นนี้แนวนอนออกมานะครับ เราก็วาดกราฟให้มันชิดๆใกล้ๆเส้น โอเคนะครับพอแค่นี้ครับ